ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ใช่
มาทำอะไรกันจ๊ะไก่อู
วันนี้นะครับเราจะมาเที่ยวกันแบบเชิงอนุรักษ์ครับ
อืม อืม
ตามติดชีวิตปูแสม
อืม
ไปยุ่งเรื่องเขาทำไม ที่นี่เลยครับสะพานรักแสมแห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 ม
สะพานรักแสมแห่งนี้ตั้งอยู่บ้านเนินทราย ตำบลเนินค้อ อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ เป็นสะพานแขวนไม้ที่สร้างข้ามคลองเนินค้อ ท่าตะโบย ไปยังป่าชายเลนรักแสม ซึ่งแต่ก่อนนั้นนะครับ เป็นสะพานไม้เล็กๆ ต่อมาเมื่อเกิดการรวมกลุ่มบริหารสะพานรักแสมขึ้น ทางชุมชนจึงได้พัฒนาต่อยอดสร้างเป็นสะพานแขวน มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติของระบบนิเวศต่างๆ โดยเฉพาะเป็นพื้นที่อนุรักษ์และขยายพันธุ์ปูแสมและปูดำครับ
นี่อูก่อนที่เราจะไปดูปูแล้วก็เที่ยวป่าชายเลนนะ พาไปรู้จักกับคนนี้ก่อน นี่ท่านผู้นี้ พี่พิจิตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่น้อย
หึ
นี่เราจะไปดูหอยนางรมสุราษฎร์ถึงพิจิตรเลยเหรอ
จากสุราษฎร์ไปพิจิตร
งงไหม เออ
ครับ
งงไปหมดละ
มาจากสุราษฎร์ไปพิจิตร
งงไหมครับผมก็งงแต่ล้อเล่นครับคุณผู้ชมครับ นี่พี่น้อยที่สะพานรักแสมเนี่ยนะครับมีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย
อ่า อืม
แล้วก็การล่องเรือเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจของที่นี่
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
จากตารางที่ผมเช็คแล้วนะน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย ไม่ได้แล้วพี่เราต้องรีบลงเรือ
อุ้ยใช่ละ
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนเที่ยงเนี่ยน้ำจะลงแล้วเราก็จะติดเกาะ
ใช่
เราเข้าฝั่งไม่ได้แล้วเราก็จะตายพี่น้อย
ใช่ <laughs>
โอ้กูมันน่ากลัวขึ้นทุกทีอะ
ตายตาย
ว่าไปไปเถอะเรา
พี่พี่
ครับไปไป
ลงเรือกันดีกว่าครับ
พี่พิจิตรปะ
เราลงกัน
แล้วเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวคุยกันในเรือกันไป
ไป อ่ะเอาไปไปไป
พี่พิจิตรมันน่ากลัว
<laughs>
พี่พิจิตรทำไมตรงนี้ถึงได้ชื่อว่า คลองท่าตะโบยอะคะ
อืม
ครับคลองท่าตะโบยเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์นะของ คนรุ่นเก่ารุ่นโบราณ
ค่ะ
ปู่ย่าตายาย
ค่ะ
เขามาอยู่คนชื่อตาโบยเนี่ยเขามาอยู่ที่นี่เป็นคนแรกเลยหลังแรกเลยเออแล้วก็เลยเป็นประวัติสืบทอดกันมาชั่วลูกชั่วหลาน
อ๋อ อื
เออเขามีประวัติชื่อของเขา
ม ให้เกียรติ
ครับ
คนแรกที่อยู่
อืม
อืม
แล้วอีกไกลไหมครับถึงเราจะถึงฟาร์มหอยนางรมสุราษฎร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
แพ
ครับแพ
ครับก็ไม่ไกลเดินทางจากนี่ประมาณสองกิโล
ไกลไหม สองกิโล
เดินทาง
อ่า
เดินทาง
อ่าเดินทางโดยเรือ
บนน้ำ
บนน้ำนั้นไปเลยครับ
อ่า
ไปเลย
ไป พี่น้อย
อุ้ย
อิ่มแล้วล่ะ อันนี้
พวงเดียวพอ
อันนี้กินได้เหรอครับแม่
กินได้ค่ะ
กินได้แล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ กินได้แล้วค่ะ
แม่แล้วเนินค้อเนี่ยครับเขาเลี้ยงหอยนางรมเป็นอาชีพหลักเลยเหรอครับ
เอ่อ ค่ะ คือเนินค้อจะมีหมู่บ้านแห่งนี้แห่งเดียวค่ะ ที่เลี้ยงหอยนางรม เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ทำกิน เราก็ขออนุญาตจากกรมเจ้าท่า แล้วก็
อ๋อ
เอ่อ ท่านประมงท่านอนุญาตให้เราเลี้ยง
ครับ อืม
แล้วก็เป็นอาชีพที่เป็นหลักของหมู่บ้านนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างนี้สายพันธุ์อะไรคะแม่
เออ
อ่า สายพันธุ์หอยนางรมปากกีบค่ะ
ปากกีบ
จีบ
ค่ะ ปากกีบ
จีบอืม
ปากกีบ เขาเรียกหอย
กีบ
กีบ
กีบค่ะ
กอไก่เหรอคะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อืม
สังเกตดูนะคะ ปากมันจะหยิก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 เห็นปะ ค่ะ
เป็นกีบ
ค่ะเป็นกีบ
เป็นกีบเหมือนอ๋อเหมือนฝาเนี่ยนะ
ค่ะ ฝานะคะ
นี่ไงกีบ
ค่ะ
เออไม่เหมือนของสุราษฎร์เนาะ
ค่ะค่ะ
ไม่เหมือนครับอืม
อ่า ของสุราษฎร์เขาจะเป็นหอยตะโกม
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่ค่ะ
ค่ะและอันนี้กี่เดือนแล้วคะแม่
อันนี้ประมาณเจ็ดเดือนนะคะ
เจ็ดเดือนกินได้แล้วอย่างเงี้ยน้ำใสก็คือมันกินอะไรฮะแม่
ค่ะ กินแพลงก์ตอนค่ะ เมื่อก่อน อ่า มีบ่อกุ้งใน ในหมู่บ้านเรา เราหากินไม่ได้เลย แต่พอบ่อกุ้งหมดไป เรา อ่า ป่าไม้เขาเวนคืนให้เราเราได้ปลูกป่า
ครับ
แล้วก็
อืม
มีหอยนางรมไปเกิดในป่า เราก็สามารถเอามาแปะเลี้ยง แล้ว
อ๋อ
อืม
เวลาเราเลี้ยง
ครับ
อืม
เขาจะกินแพลงก์ตอน และทำให้น้ำเราสะอาดใส
โอ
นี่ไงแถว้นี้คือน้ำใสหมดเลยนะพี่
นี่ไง
ค่ะ
ใสเห็นหมด
น้อยเนาะ
ค่ะ
เลยอ่ะ สังเกตจากน้ำไหมเมื่อกี้ที่เรายกมาเริ่ม
ใช่มันเริ่มลดแล้วอืม
เออ เราต้องรีบล่องเรือเข้าฝั่งแล้วนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเรือเข้าลำบาก
ใช่ครับ แล้วเราก็จะ
โอ๊ย
ลอยคอ
คอลอยอ่ะ
<laughs> ช่วงหน้านะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ
อืม
เราจะพาไปศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนไปเรียนรู้ชีวิตของปูสแหม แล้วก็ยังทำกิจกรรมเชิงอนุรักษ์อีกเพียบพักสักครู่นะครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
เมื่อสักครู่นะครับเราไปที่แพหอยนางรมกันมาแล้ว
อืม
คราวนี้แหละครับเราจะมาเรียนรู้ลองทำการแปะหอยหยอดตุ้มกัน
อุ๊ย <laughs> น่ารักเชียวถ้าอย่างนั้นเนี่ยหอยอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
ใช่ไหม เอาตรงนี้แล้วเหรอ
เออ
อ่ะ
ให้คุณแม่ลองอธิบายเลยว่าทำกันยังไงคะแม่
เนาะ ใช่ครับ
ค่ะ
แม่กวนอะไรอยู่อ่ะ
ค่ะ ปูนซีเมนต์ค่ะผสมน้ำเรากวนให้เหนียวแล้วเราก็ใช้หอยนางรม
อืม
แปะแปะเป็นคู่แบบนี้นะคะตัวล่างค่ะ เป็นคู่
อันนี้คู่แรกก่อนนะครับ
ค่ะคู่แรกสอง
ตัวตัวแรก
คู่แรก
สองตัวแรกค่ะ
อันนี้ให้ประกบกัน
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ใช้ แปะบนแบบนี้ค่ะค่ะ
ให้เป็นสามตัว
ค่ะเป็นสามตัว
เขาจะได้เกาะกันได้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ แล้วก็เอาเชือกทาบนะแม่นะ
อ่า
ค่ะแปะเราวางสองตัวแล้วเอาเชือกวาง
เท่ากับว่ามีสามตัวอยู่ใน
ค่ะ
แม่แล้วอย่างเงี้ยนะคะพอหลังจากที่เราแปะ ต้องทิ้งไว้อีก
ประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ
สี่ชั่วโมงรอให้ปูนแห้ง
ค่ะ แล้วเรา รอให้ปูนแห้งแล้วเราก็เก็บ
ค่ะ
และเช้าเราก็เอาไปลงแพ
อ๋อ
ค่ะ คือเราให้เขาแห้งสนิท
แห้งอืม
ค่ะ
แห้งสนิทเลยแล้วก็ไปทิ้งตุ้ม
ค่ะ
อ่า
ไปหย่อนแพ
เราก็เกือบเสร็จแล้วนะคะเกือบหมดแล้วเดี๋ยวโอ้
ฮะ
เร่งมือหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะต้องไปเดิน ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน
เหรอ
อ๋อไม่ได้มาแปะหอยกันทั้งวันนะ
ไม่เดี๋ยวผมอ่าน Google มาแล้วพี่ไปคนเดียวเลยร้อน
Google ทางน้ำมันไม่มี แม่พามาชมในส่วนนี้คืออะไรอะคะแม่
อันนี้คือที่เราอยากจะต่อยอดให้เด็กๆอะค่ะก็เป็นเปลือกหอยนางรม
อืม ต่อยอดยังไงบ้างคะ
คือเราจะนำเปลือกหอยนางรมค่ะมาทำเป็นคอนคอนกรีตบล็อกและกระดาษคอนกรีตค่ะ
นี่นะคะก็จะแบบเป็นการถือว่าเป็นการต่อยอดแล้วคิดไหมว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อยอดเป็นอะไรขึ้นไปอีก
เราคิดว่าเราจะทำให้ใหญ่กว่านี้แล้วก็อาจจะให้น้องๆระบายสีอะไรประมาณนี้
พี่อูสงสัยไหมคะ
สงสัยมันคืออะไรปูนซีเมนต์นะครับ
ปูนซีเมนต์จากเปลือกหอยนางรมค่ะ
กับเปลือกหอยนางรมค่ะ
อ้าวผมนึกว่าปูนที่ว่าแปะหอยไม่ใช่เหรอครับ
คือเราจะนำเปลือกหอยอะค่ะมาผสมกับปูนทรายหินแล้วก็น้ำค่ะแล้วก็เป็นหล่อใส่บล็อกค่ะ
อืม
อ๋อแล้วก็ทำเป็นของใช้
บล็อกคือ บล็อกอย่างนี้
อืม
บล็อกอย่างนี้กี่บล็อกละ
บล็อกบล็อกสองบล็อก
บล็อกบล็อก <laughs> สองบล็อกละอ่ะโอเค
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วอันนี้สงสัยไหม
อันนี้ไม่สงสัยแล้วคือกระถางพวกแคนตัสอะไรต่างๆ
ไม่ใช่แล้วแบบขึ้นรูปอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ก็น้องก็บอกว่าใส่บล็อกบล็อกไง
ใช่ไหม
เราใส่เป็นแม่พิมพ์ค่ะอันนี้
เห็นไหมแม่พิมพ์
ไม่บล็อกไม่บล็อกแล้ว
แหลมแม่พิมพ์ไปใส่ที่แหลมแม่พิมพ์
บล็อกบล็อก
บล็อกบล็อก
โอเค
เอาละครับ มาถึงสะพานรักแสม เราต้องเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน และระบบนิเวศกันสักหน่อยครับ สำหรับเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนรักแสม มีระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครับ แบ่งเป็นป่าส่วนที่หนึ่งและป่าส่วนที่สอง ตลอดเส้นทางที่เราเดินเนี่ยล่มลื่น เย็นสบาย มีพันไม้ชายเลนที่น่าสนใจขึ้นอยู่จำนวนมากเลยล่ะครับ
ศึกษาธรรมชาติเราจะเจอนะเจอเป็นปู
ฮะ
เป็นปูแสมนะ
อ๋อค่ะ
เพราะเราทำปูแสม
ค่ะ
ถึงความดงคือมีป่ามันก็มีสัตว์น้ำสัตว์น้ำก็เข้ามาเยอะ
อ่า ค่ะ
เวลา น้ำมากพวกปลาพวกอะไรก็เข้ามาหาอาหารกินในป่านี้
ค่ะ
เอ่อเป็นมันเป็นแหล่งแหล่งอาหารของสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาหลบภัยอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
แต่พูดถึงปูแสม
ค่ะ
ปูแสมน่ะมีประโยชน์มาก
ค่ะ
เวลาโขดดินโขดไหนก็แล้วแต่นะมันมีแก๊สไข่เน่าไอ้พวกนี้จะไปเจาะรู
เออ
เอาไปเจาะรูนะเจาะรูเวลามาเอาขี้ขุยขึ้นมาเวลาแดดออกก็แดดจะเผาเชื้อโรค
ค่ะค่ะ อืม
เอาเวลาน้ำขึ้นมาน้ำจะล้างเชื้อโรคลงไปกับทะเล
อ่ะ
แล้วก็ปรับสมดุลแต่อาหารของปูคือใบไม้
อ๋อ
อ่าแล้วก็เจาะรูก็เป็นรากอากาศให้ต้นกงกลางหายใจได้ด้วยหายใจใต้ดิน
อืม
สำหรับพื้นที่ป่าชายเลนรักแสม จัดให้เป็นเขตอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำ โดยเฉพาะปูแสมครับ รวมถึงยังเป็นพื้นที่ห้ามจับปูแสมอีกด้วย โดยมีพี่พิจิตรเป็นผู้ริเริ่มรวบรวมสมาชิกเครือข่าย รวมกลุ่มกันจัดตั้งธนาคารปูแสมขึ้น เพื่ออนุรักษ์และขยายพันธุ์ปูแสมให้มีจำนวนมากขึ้นอีกด้วยครับ
พี่พิจิตรครับ
ครับ
สะพานรักแสมเนี่ยครับกับธนาคารปูแสมมันเกี่ยวข้องกันยังไงอะครับ
ครับก็เมื่อปีห้าสองนะเราแต่งงานปูแสมครั้งแรก
เราแต่งเองเหรอ
ใช่ครับชาวบ้านทำกันเอง
อ๋อ อ๋อ
คือครั้งแรกเลยเราทำเป็นสะพานไม้ ทำเพื่ออะไรเพื่อเดินเข้ามาปล่อยปูและคุณอาหารปูอ่าแล้วเราก็จะทำเดินหอปูไว้ข้างในนี่อ่าทำครั้งแรก
ทำไมเราถึงคิดโครงการนี้ขึ้นมา
แล้วทำไมถึงคิดโครงการนี้ขึ้นมาเมื่อก่อนปูหายากมาก
อ๋อ
หายากมาก คราวนี้เราออกเรือ
ครับ
เราไปจับปูแสมที่มีไข่นอกกระดองอ่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเราเอาไปน็อกแล้วหายเข้าไปตำส้มตำก็ไข่ก็หมดประโยชน์
หมดแล้วเนาะ
อืม
ใช่ครับคราวนี้เราทำที่แรกเลยทำเป็นกระชัง
อืม อืม
คือเขียนชื่อติดเลยว่าของไข่ของมัน
ค่ะ
อ่าแล้วมาทีหลังเรามีเรือนหอแล้วคือปล่อยเลย
อืม
อืม
ปล่อยแล้วให้แม่พันธุ์ลูกพันธุ์มันอยู่ในนี่เลย
ค่ะ
อืม
ที่แรกก็กระชังประมาณห้ากิโล
อืม
สองสามวันเขาก็เขี่ยไข่หมดแล้วตรงนี้เขาก็เอาแม่พันธุ์ขึ้นไปขายเพราะตอน
ค่ะ
อ๋อ
นั้นยังจนกันอยู่
ค่ะ
บ้านแถวนี้มุงหลัง ยาคากำลังสี
ค่ะ
อ๋อ
อพอทำไปทำมาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เออ
เจริญหมด
เออ
เนาะ
ใช่ครับเมื่อก่อน
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ และสิ่งที่ได้มาคือในชุมชน
ค่ะ
ชุมชนช่วยกันฟื้นฟู อ่าตัวนี้ตัวสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ทำไปเราก็คุยว่าเออเราจะตั้งสะพานตรงนี้ว่ายังไง
อืม
เราก็ตั้งว่า
อืม
เป็นสะพานอนุรักษ์ปูแสมมันจะยาวไป
อืม
เราก็เลยตั้งว่ารักแสมเฉย
อ่า
อ๋อก็คือสะพาน
ๆที่มาที่ไปใช่ครับแล้วก็รักปูนี่ด้วยมันก็
อ่า
อืม
คล้องจองกัน
มันก็เหมือนมาแต่งงานกัน
ใช่ครับ
สะพานรัก
แสม
อื
<laughs>
ม
ครับ
ไม่ใช่แสมนะ
ไม่ใช่แสม
ใช่ไม่ใช่แสม อ่านได้สองอย่าง
อ่
<laughs>
อุ้ย
า
โอ้
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่น้อยครับ <laughs> อย่ามัวแต่หัวเราะ
อะไร
รู้ไหมเนี่ยสถานที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเรือนหอปูแสม
จ้ะ อูอูอูจูนนิดนึงนะพี่ว่าเนี่ยอูจะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของปูสแมมากเกินไป
ผมชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น
โอ้ยไม่แต่ปู
ใช่
อืม
พี่น้อยไม่ฟังผมเลยเมื่อเช้าเนี่ยพี่พิจิตรก็พูดอยู่ว่าสถานที่ตรงเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของเรือนหอปูแสม
เออ ฟังสิ โอ้ย
เอาอย่างนี้ถ้าพี่ไม่เชื่อผมมีสองช้อยพี่เลือก
เออ คือ
ระหว่างจะลงไปดูเองหรือจะเอาคนมายืนยัน
เอา
เอาใคร
<laughs> เอาคน
ได้เดี๋ยวผมจะเอาคนมายืนยันขอเปิดตัวท่านนายกเก่งครับ
โอ้
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ท่านนายกครับ
ะ
ครับ
ช่วยยืนยันหน่อยครับว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญให้เจ๊คนนี้ฟังหน่อยครับเขาไม่เชื่อ
โอ้ตายละใส่อินมากเลยอะค่ะจริงเหรอคะ
อืม จริงครับทางเราได้จัดงานแต่งงานปูเมื่อวันที่สามสิบมีนาคม
โอ้
เห็นไหม
โหจริงเหรอคะแล้ว การจัดงานแต่งงานปูนี่มันพิธีการอะไรมันเป็นยังไงเหรอคะ
พิธีการก็เหมือนการแต่งงานคนครับพี่
อุ้ย
อ๋อ
ยังไงอะ
ก็เริ่มจากขบวนเจ้าบ่าวนะครับนะทาง
ค่ะ
ท่านนายกชัยรัตน์
ค่ะ
เอื้อตระกูลนะครับ
ครับ
อืม
นำปูเจ้าบ่าวตัวผู้มานะครับนะโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านไตรภพวงศ์ไตรรัตน์มาเป็นประธานนะครับส่วนฝ่ายเจ้าสาวนะครับนะก็จะเป็นท่าน
ค่ะ โอ้ ค่ะ
การจรัสเอี่ยมทองใสท่านนายอำเภอแกลงนะครับนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โดยมีผม
ค่ะ
นายมณฑลพงษ์ประเสริฐนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนินค้อนะครับนะเป็นฝ่ายเจ้าสาวนะครับนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ขบวนก็จะมีอยู่สองทางนะครับนะ
อืม
ทางเรือกับทางบกนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พร้อมด้วยสินสอดนะครับนะสินสอดแล้วก็ขบวนขันหมากนะครับนะก็จะประกอบไปด้วยต้นโกงกลางนะครับนะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็หอยพอกนะครับนะแล้วก็
อืม
พันไม้ในป่าชายเลนนะครับแล้วก็อ้อยแล้วก็ กล้วยนะครับนะ
เหมือนคนเลย
เหมือนคนครับ
ท่านนายกครับผมอยากทราบครับในการจัดแต่ละครั้งเนี่ยเราใช้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกี่คู่ปูกี่คู่อย่างเงี้ยสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
อืม
ในการจัดแต่งงานปูนะครับเราก็จะใช้ปูเจ้าบ่าวนะครับนะเป็นปูดำสี่คู่นะครับนะแล้วก็ปูแสม
สี่คู่ ครับ
ห้าคู่นะครับนะ
ห้าคู่
รวมเป็นเก้าคู่ทั้งหมด
อืม อืมเลขมงคล
อ๋อ เลขมงคล
ครับเลขมงคล
อืม
อื ม
เหมือนคน
อ่ะ
อืม
เอาเป็นว่าอยู่ๆเราจับเขาว่าคุมถุงชนอาจจะตีกันมั้งแอบดูเขาดีกว่า
ครับ ว่าจริงๆแล้วอ่ะอยู่ด้วยกันอาจจะรักกันก็ได้
อ่า ตอนนี้เกี่ยว
อืม
อ่า
ก้ามปูกันอยู่อะไรเงี้ยไปดูบ้านเขาได้ไหมคะ
ไปดูกันดีกว่า ครับ
ครับ
ไปแอบดู
ออกลูกออกหลานกันหรือยังตรงไหนอะคะ
ได้เชิญไปดูที่เรือนหอนี่ครับปูเนี่ยก็จะปล่อยที่ทางรางโดยท่านผู้ว่าเนี่ย
อย่างเงี้ยเรายังเห็นมีเชือกอยู่เลยอย่างเงี้ยก็คือ
ครับ
ได้เพิ่งปล่อยไปอ๋อ
เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่สามสิบมีนาครับเนี่ย
ค่ะ
ในเรือนหอเนี่ยครับนะปูเนี่ยปูเจ้าบ่าวปูเจ้าสาวเนี่ยก็จะถูกปล่อยลงไปแล้วก็ทำการผสมพันธุ์นะครับนะแล้วได้ลูกมาลูกก็จะออกสู่ธรรมชาติโดยลอดช่องตะข่าย
ครับ
ค่ะอืม
อ๋อ
ครับ
อืม
นั่นไงช่องตะข่ายอืม
ช่องตะข่ายพลาสติกนะครับนะอืมแล้วก็จะออก
ครับ พอตอนน้ำขึ้นมาเนาะ
ออกไปสู่ ลำคลองนะครับสู่ทะเลนะครับนะ
ครับ
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูก
โอ้โห ได้ฟังจากนายกเก่งเรื่องพิธีแต่งงานปูแล้วเนี่ย ผมเนี่ยนะครับอยากจะมาเที่ยวงานด้วยเลยละครับ แต่ถึงปีนี้จะมาร่วมงานไม่ทัน แต่เพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปูแสม ในระบบนิเวศพื้นที่บ้านเนินทราย พวกเราทีมงานรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็ขอปล่อยปูแสมขึ้นสู่ธรรมชาติร่วมกับนายกเก่งก็แล้วกันครับ น่าเสียดายจังเลยครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว แต่ก่อนจากกันนายกเก่งก็มีสิ่งดีๆที่จะมาชวนเที่ยวเนินค้อ แล้วเราจะลากันด้วยภาพธรรมชาติของปูแสมที่ออกมาอวดโฉมกันในช่วงน้ำลงครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็น
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่ตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับมีรอยพระพุทธบาทที่บนดบเนินค้อนะครับอายุ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดปีนะครับ พิธีงานแต่งงานปูนะครับ แห่ง แรกนะครับในประเทศไทยนะครับและแห่งเดียวในโลกนะครับ และที่พลาดไม่ได้สำหรับท่านที่พลาดในปีนี้นะครับนะปีหน้าขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวงานแต่งปูอีกครั้งหนึ่งได้นะครับในปีหน้าครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณพิมบีชรีสอร์ทโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สี่ สาม แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ หก ห้า เก้า สี่